อะไร
พี่ลิง
ทำไม
พี่เอะชอบเป็นแฟนคลับ งั้นขอถามคำถามเขาหน่อยได้ไหมอะ
แล้วแต่
พี่เอะคะทำไมชาวล็อกเวลาร้องเพลงแล้วต้องออก ออกต้องวากด้วยอะค่ะพี่เอะ
ถ้าชาวล็อกร้อง เป็นชาวอินเดียนแดงเลยครับผม
มันต้องแยกกันถูกไหม
บ้าไปแล้ว
ถ้าพูดถึงชาวล็อกตัวเป๊กเองเนี่ยไม่ข้องเกี่ยวกับชาวล็อกเลยแต่มีเพื่อนเป็นชาวล็อกเยอะมากคนล่าสุดนี่นะเขาล็อกในสายเลือดดีดกีตาร์ร้องเพลงล็อกแล้วก็วากจนสุดท้ายป่วยเลยพี่ลิงต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอะเป๊กก็เลยแบบอดใจไม่ไหวไปเยี่ยมเชื่อไหมเขาเห็นหน้าเป๊กเขามองตาแบบเหมือนจะพยายามจะว้ากอะพยายาม
ยังอยากร็อกยังอยากร็อก
คว้ากระดาษกับปากกามาแล้วก็เขียนโน้ตให้เป๊กแล้วก็กำใส่มือเป๊กแล้วก็ทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็ขาดใจตายไปเลยพี่ลิง
มันเหมือนตายในหน้าที่เขาเลย
ไม่กล้าเปิดกระดาษดูเลยอะคิดว่ามันจะต้องเป็นข้อความที่แบบร็อกและขลังมากพอเสร็จงานศพเป๊กก็เลยแกะกระดาษดู
เขียนว่า
มึงเหยียบสายออกซิเจนกู
ก่อนเราอย่าไปต้องคิดอะไรมากเสียงเราฟังไม่รู้หรอกครับพี่แต่ความจริงใจที่เขาร้องอ่ะมันได้เราเต็มๆนะครับ
เสียงอ่อนเสียงหวาน
แสดงว่าช่วงนี้หมอไม่ให้ทานอาหารแบบแข็งๆให้ทานอาหารอ่อนๆใช่ไหมจ๊ะ
ทำไมอาจารย์
อ้าวก็ต้องทานอาหารอ่อนสิเพราะว่าดูแล้วอายุไม่ถึง20เป๊กบอกพี่หนุ่มไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าช่วยเก็บเบอร์หนึ่งไว้ให้เป๊กก่อนได้ไหมคะ นะคะหลังจากนั้นพี่หนุ่มอยากได้อะไรเป๊กยินดีหมดเลยค่ะ
คุณครับเชิญครับ
ดีครับ
เสียง
เลยครับ
หุ่นดีครับ
ครับผม
แต่หุ่นดีแบบนี้ผมบอกเลยว่าเขาต้องมีพลังเสียงที่ดีด้วย
ครับ
ดูการจับไมค์ของเขาครับพี่หนุ่มครับ
ยังไงอ่ะ
แบบนี้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาปากต้องอยู่อย่างนี้ด้วย
ทำไมล่ะครับ
พร้อมร้องไงพร้อมร้อง พร้อมร้องเพลงใช่คนพูดภาษาอังกฤษได้จะร้องเพลงเพราะ
ค่ะ
พี่เป็กกี้ร้องเพลงเพราะภาษาอังกฤษพี่ได้ไหม
พี่ได้แต่ได้ไม่กี่คำหรอก
พระนี่อะไร
มัง
พระเครื่อง
มอเตอร์มัง
พระนอน
ง่วงมั้ง
พระบิณฑบาต
หิวมั้งอะไรอ่ะ
ตา ตา
ดูจากขนจักรแลน้องเขาแล้วนะครับ
ขนแมว เสียงต่ำๆ
เพลงต่างชาติไหม
อันนี้ไม่รู้เลย
เป็นแฟนคลับปาวุ้นจิ้น
อะไรอ่ะ
ยังไง
เวลาเปิดสารไง
เวล เครื่องประหารหัวแม่ หัวสุนัข หัวสุนัข
ว่าเบอร์6เสียงเพราะแน่นอนเป็นระดับดีว่าถ้าไม่ดีว่าต้องเป็นดีโว้ย
บอกเลยถ้าพี่หนุ่มเขาจะเลือกไป feat นะไม่ใช่ไป featuring นะคือเอามึงไป feat ช่องแข่งไว้อะ